โรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 127 คน มีบุคลากร ทางการศึกษารวมทั้งหมด 18 คน โรงเรียนสอนตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก Active Learning ของโรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยา ผมได้ส่งเสริมและสนับสนุนครูและบุคลากรการศึกษา เน้นย้ำให้นำกระบวนการ Active Learning เข้าสู่ชั้นเรียน โดยให้นักเรียนเรียนรู้ตามสภาพจริง ให้นักเรียนเกิดองค์ความรู้และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ สร้างแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัยนำเทคโนโลยีจากส่วนกลางเข้ามาสนับสนุนและส่งเสริมให้ครูใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกตรงนี้ ในส่วนของการจัดการเรียนรู้ก็ทางโรงเรียนก็ได้ จัดนะครับแหล่งเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นฐานการเรียนรู้ทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็การนำภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ เกี่ยวกับวัฒนธรรมของอีสานนะครับ เข้ามาให้เด็กนะครับเรียนรู้ตามสภาพจริงนะครับ ให้เด็กเกิดองค์ความรู้ แล้วก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ในอนาคตได้ พอเราใช้การเรียนการสอนแบบ Active Learning เด็กก็ให้ความสนใจแล้วชื่นชอบนะครับในการเรียนการสอนในแต่ละชั้น แล้วก็แต่ละทุกวิชานะครับ ก็เกิดการเรียนรู้นะครับ เกิดองค์ความรู้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
การนำ Active Learning มาใช้ในห้องเรียนนะคะ ก็ทำให้เด็กๆนะคะ ได้ทำงานเป็นกลุ่มค่ะ ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มนั้นจะทำให้เด็กๆเนี่ย ร่วมมือกันนะคะ และมีปฏิสัมพันธ์กันและกันค่ะทำให้ผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจของเด็กๆทั้งกลุ่มเลยค่ะ กิจกรรมค่ะ ชื่อสนุกคิดวันละคำค่ะ ก็จะได้ดูคำศัพท์ไปด้วยค่ะ ของแต่ละวันของเด็กๆค่ะ ก่อนที่จะเรียนนะคะมั่นหมายเดี๋ยวเราจะมา ร้องเพลงสัญญากันก่อนว่าจะเป็นเด็กดี ค่ะเด็กๆก็จะได้ร้องเพลงสัญญากับคุณครูก่อนว่าเด็กๆจะเป็นเด็กดีนะคะ เด็กๆก็จะร้องเพลงก่อน เพื่อที่จะสัญญาว่าเราจะทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยเป็นอย่างดีนะคะ เสร็จเรียบร้อย ก็จะได้มีการเป่ายิงฉุบกันเพื่อที่จะได้ให้เด็กๆค่ะ คัดเลือกคนที่ชนะ แล้วก็ เลือกคำศัพท์ก่อนว่าเด็กๆเลือกคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพค่ะเสร็จเรียบร้อยเด็กคนที่แพ้ก็ให้มาเลือกรูปภาพที่2ค่ะคำที่2ค่ะแล้วก็ให้เด็กๆเดินออกมาสะกดคำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อให้เพื่อนๆสะกดตามค่ะเป็นการฝึกทบทวนว่าเด็กๆได้คำศัพท์มากน้อยเพียงใดค่ะ สะกดให้เพื่อนฟัง
กอไอไก่ไม้เอกไก่
เพื่อนอ่านตาม
กอ ไอไก่ไม้เอกไก่
เก่งมากคนต่อไป
หอมออูหมู หอ มออูหมู ปอเอดอเป็ด
พร้อมกัน
ปอ เอดอ
ปรบมือให้เพื่อนค่ะ ในตอนขั้นจัดกิจกรรมนะคะก็จะให้เด็กๆดูนิทานค่ะเรื่องเด็กเลี้ยงแกะนะคะดูนิทานเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มีการถามตอบนะคะอยากจะรู้ว่าเด็กๆมีความรู้สึกอย่างไรในการดูนิทานเรื่องนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเข้ากลุ่มค่ะเพื่อให้เด็กๆนะคะช่วยการระดมสมองนะคะคิดว่านิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรแล้วก็ให้เด็กๆค่ะจำลองเด็กๆเป็นเจ้าของฟาร์มค่ะว่าเด็กๆถ้าเด็กๆเป็นเจ้าของฟาร์มเด็กๆอยากจะเลี้ยงอะไรเพราะอะไรค่ะเป็นการที่ให้เด็กๆได้ฝึกคิดค่ะแล้วก็เขียนออกมาค่ะ ขั้นกระบวนการกลุ่มนะคะก็คือให้เด็กๆตัดกระดาษนะคะเป็นรูปเด็กเลี้ยงแกะนะคะแล้วก็มีเจ้าแกะอีก4ตัวนะคะให้เด็กตัดเสร็จแล้วเด็กๆก็จะแปะลงในกระดาษนะคะที่เตรียมไว้เอาไว้ตรงกลางเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะขีดเขียนนะคะแล้วก็เขียนเป็นข้อคิดที่ได้ค่ะแล้วก็สิ่งที่เด็กๆอยากเลี้ยงสัตว์ค่ะ
ไม่ข้อคิดที่ได้
ช่วยกัน
ไม่ควรโกหกผู้อื่น
เก่งมากเด็กได้รับการเรียนรู้ด้วยเขาลงมือปฏิบัติเองได้ลงมือทำเองแล้วก็ได้ร่วมกันทำงานเป็นกลุ่มมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆในกลุ่มค่ะทำให้เป็นการสร้างสถานการณ์อย่างหนึ่งเวลาเขาไปอยู่ในสังคม ที่คนมากมายเขาจะได้ รู้วิธีการเข้ากับคนการเข้ากับกลุ่มคนอย่างไรค่ะ ขอบคุณกสศนะคะที่เปิดโอกาสให้คุณครูได้เข้าร่วมอบรมในโครงการนี้นะคะเพื่อที่จะต่อยอดไปสู่กระบวนการเรียนรู้ของเด็กๆนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยมีการพัฒนาตนเองนะคะทำให้เด็กๆฝึกคิดฝึกเขียนนะคะแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะก็อยากจะขอขอบคุณณที่นี้ด้วยค่ะ